สวัสดีครับนี่ครับ เรามาถึงแล้วที่ตลาดเรือบิน
อ่า
นะสถานที่สุดยอดมากเลย ตั้งแต่เล่นมาในกรุงเทพในกทม
อืม
นะครับ เป็นสถานที่ที่ดีที่สุด นี่เลยครับอยู่กับ
ที่จอดรถก็
ทีมผู้จัดของเรานี่วันนี้ต้องใช้คำว่าทีมผู้จัดพี่หมวด
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุ๋มกับพี่ตุลูนะครับผม
ครับผมครับ
อืม
เอ่อครับ วันนี้
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ใช้เสียงเป็นไงครับ
เต็ม
นี
เต็มครับผม
เสี่ยเสียไปเลย
เสียเสียเลย
อืม
ครับ
ถึงกี่โมงครับ
ถึงตีสอง
ถึงตีสองนี่พี่น้องกับข่าวมา
ตีสองโอ้ อืม
เขาเริ่มเตเว่นนะครับ ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
ทุบหนึ่ง
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ทีมงานเราเริ่มทำการแสดงจนถึงตีสองโดยประมาณนะ
อืม
ใช่
ครับตีสองโดยประมาณนะครับสถานที่กว้างขวางที่จอดรถมาเป็นเออจอดฟรีด้วย
ฟรี จอดฟรี จอดฟรี
นี่ครับ
อืม
สนามครับ
แต่ที่จอดรถฟรีแต่เข้าเข้ามาในงานสองร้อยครับ
ในก็เป็นราคาปกติในเขตกทม
ใช่ใช่
อืม
นะครับ ราคาปกติในเขตกทมอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็สถานที่จุคนได้ประมาณหนึ่งล้านสามแสนคน
ราชมังคลาวะนี่
นะครับไปแรกก็พอกันครับพี่น้อง
อืม
สถานที่ถือว่าดีที่สุดเลยตั้งแต่ทัวร์กทมมานะครับ
อืม
โดยพี่หมวดจุ๋มกับพี่ตูหลูนี่
ครับผม
อืม
ทีมโปรโมเตอร์ใหญ่ของเรา
เว้ย
นะครับ แล้วก็อีกวันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
สาม
ยี่สาม
ยี่สาม
อืม
อ่าอยู่
ตลาดโชคอำนวย
ตลาดโชคอำนวย
สนามก็คืออย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าสนามเหมือนกันครับผม
ว้าว
ครับนี่ครับพี่น้องแถมร่างใจครับอย่าลืมครับวันที่ยี่สามส่วนมืออื่นนะครับ
ปทุม
อยู่ปทุมธานี
ตลาดอาม่า
อ่า อยู่ตลาดอาม่านะครับ ทั่วกมทั่วกทมรอบนี้สี่มือครับสี่มือแล้วก็จะกลับไปอีสานแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
อืม อืม
ช่วงเดือนธันวาก็ยาวเลย ช่วงเดือนธันวายาวเลย
ครึ่งเดือน
เออครึ่งเดือนอยู่กทมครึ่งเดือน
อืม
นะครับ นี่อ่ะอยากให้พี่จุ๋มฝาก
ครับฝากฝากอีกนิดนึงครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็จะมีวงสองติดตามมานะครับ
โอ
คือในวัน้ที่ 15ธันวา แล้วก็ 18ธันวาคมครับ ปีนี้นะครับ เป็นวงสาวน้อยระเบิดโชว์
ครับ
ก็สนามนี้เช่นเดิมครับ
อ่า
ครับ แล้วก็ตลาดโชคอำนวยเช่นเดิมครับ
ครับ ในวันที่
วันที่ 15 กับวันที่ 18 ธันวาคมครับเป็นของลำเพลินโชว์
ครับพบกับ อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ๋อ
ครับผม
นี่พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันนะครับ
อืม
วันที่
วันที่ 15 และ
นี่
18 ธันวาคมครับ
นี่ต้องย้ำต้องย้ำวันที่
เอ้ ยสุดยอดเลย
ครับอยู่ที่ตลาดเรือบินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สถานที่ตรงนี้นะครับ
เหมือนเดิม แล้วก็โชคอำนวยเหมือนเดิม
ครับ แล้วก็ตลาดโชคอำนวย
ครับ
เออพบกับ
ยอดมาก
สาวน้อยลำเพลินโชว์เหมือนกันตีสองเหมือนกัน
ครับ
ครับบัตรราคาสองร้อยบาทเท่ากันนะครับครับพี่น้องของแฮมร่างใจกันได้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
แต่วันเนี้ยอยากให้มากันเยอะๆครับ
นี่
อืม
เป็นวันแรกที่ผมได้จัดนะฮะ
ครับ
ผมอยาก
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ปลาบปลื้ม
เออ
อืม
ปลาบปลื้มมาก เพราะว่าเราได้จัดวงที่เรารักอ่าแล้วก็
จากที่เราดูเป็นเป็นผู้ชมส่วนใหญ่
ใช่ครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้ทำเอง
มีโอกาสแล้วครับใช่
ครับ
อืม
จากติดตามบอสโจมาหกปี
โอ
ครับ
ตาม้ลูกสาวมาอีกสองปี ตอนนี้รวมเป็นแปดปีแล้ว
ครับ
อืม
ถึงเวลาแล้วครับที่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 จะต้องจัดบ้างแล้ว
ผม ครับ
อืม
ครับ พอเห็นมันมีความภาคภูมิใจอะเห็นไปเล่นตรงนู้นไปเล่นจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ผมก็ตามไปนะ
ครับ
ไม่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 ค่อยพลาด
เออขณะอีสานพี่จุ๋มยังไปเลยเออ
ใช่ครับ ไกลจากบ้านผมสี่ร้อยห้าร้อยกิโลผมก็ยังไปครับ
เออ ครับ
ครับ คืนนี้ขอให้มาสนับสนุนกันครับ
โอเค เออสนับสนุนโดยจัดโดย
อ่า
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะครับ นี่จากเป็นผู้เบิง
หลังหลังหลังรั้วไปไป
จากเป็นผู้เบิงจากเป็นผู้ให้กำลังใจนะครับ
อืม
ก็กลายมาเป็นผู้จัด
ก็สิขี้คร้านโพดลูก
เองเลย นะครับ
อ่า
กลายเป็นผู้จัดเองเลยนะครับ ก็บอกยังไงว่าเบิงก็ผู้อื่นดูแลแล้วจ้างเบิงเองเลย
อืม
นะครับนี่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ไปเป็น FC
แล้วสถานที่นี้ใช้เสียงได้เยอะไหม
ก็พี่หมวดจุมบอกว่าเต็มที่
เท่าไหร่อะเต็มที่ใช่ไหม
เออเต็มที่แต่คร่าวๆประมาณนะคร่าวๆประมาณอนาคตเราก็ไม่รู้
อ่า
เออพอยังไม่เปิดขึ้นมันก็เต็มที่ได้หมดแหละ
อ่า
เออแต่พอเปิดขึ้นแล้วก็บ้านไกลเรือนเคียงก็อาจจะ
อ่าใช่เพราะนี้ใกล้อยู่นะ
ใช่ อันนี้ก็บ้านพักเยอะ
อืม อืม
นะครับ มันจะมีอยู่น้องอยู่น้องคนหนึ่งนะครับ อักษรย่อชื่อน็อตมันนอนอยู่หอใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ร้องเรียนนะครับ
เออ
นี่วันนี้น้องน็อตมาให้กำลังใจครับอ่า
เออ
technician backstage ของ
ของใคร
พี่เบิ้ลปทุมราช
ซื้อมันแล้วเด้สองแบน
โอ้อ๋อแบนซุปไก่สกัด
แมนแบบว่าเพื่อสุขภาพ
เออเว้ย
อืม
technician ของน้องเบิ้ลโอ้ยไอไอไอเบิ้ล
ของน้องเบิร์น
มื้อนี้ว่าง
เออมันก็น้องกันละ
ว่าง
เอาพี่เบิร์นเป็นน้องเหรอ
น้อง ครับ
เอาพี่เบิร์นคือแก่แท้
เบิ้ลปทุมราชนะครับ กับนี่แหละกับ technician นะครับเพิ่นพี่น้องสิในคลิปดอกเพิ่นไปเล่นหมอลำจักเล่นกล้วยหยังเหรอครับเอาเอาหนวดไปติดเอาทิชชู่มาใส่ข้างนะกับเบิ้ล
เอา FC ด้วยนี่ FC น็อตด้วยนี่
โอ้โหมันเลื่อนผ่านมาใน TikTok
โอ้ย FC น็อตโอ้ย
นะครับจะฝากพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับ อยู่ที่ตลาดเรือบินบางพีนะครับ ตรงย่างเนยนะครับ ตรงเอ่อหนาย่างเนย
อืม อืม ชัดๆเลย
นะครับ พี่น้อง search เลย Google Map ตลาดเรือบินขึ้นเลยนะครับ map ตรงเป๊ะ
อืม
นะครับต่อมาสถานที่เห็นเวทีเลย ลงสะพานมาก็เห็นเวทีเลย
อืม
นะครับ โอเค ยัง
นี่มีเสื้อด้วย อันนี้เสื้อเขาขายปะ
อ่าขอบคุณ
เสื้อเขาขายด้วยไหม
ก็ขายอ่าแต่นี่พี่เอ่อตุลูกับพี่จุ๋มเอามาให้นะครับพี่หมวดจุ๋มเอามาให้
อ่ามีหน้างานอ่า อ่า สวยมาก
เป็นเสื้อน้องอุ๋งอิงเดี๋ยวแกะให้ดู
สวยสวยสวย ทีมงานก้าวพยัคฆ์
เออ
อืม
โอ้แกหยิบไซส์ให้ผิดนะเนี่ย ที่ต้อง XL
รอ ลองดู ไหนลอง ลอง ลองอะไร ลองพือ
ไม่ได้ต้อง XL มันเล็กไป
ไหนดูก่อนเนี่ยพี่พบใจเหรอไป
นี่นะครับ ครับ
ใส่ได้อยู่ไหนดูดิเทียบ
มันแน่นเสื้อนี่พุ่งเฮ็ดองค์ลงหมดแล้ว
อืม
เอ๊ะสิคิดว่าเจ้าของอ้วนเนาะ
อ่า
ฮะ
โอ
ก็อีหลีแล้วอ่ะ
้ ผู้บ่าวขี่
เจ้าอ้วนมาแล้วเนี่ยโอ้
พี่หมอโอ้ยขี้หรือยัง
ฮะ
อืม
อ้วนก็ต้อง
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องแล้วจันเป็นสตาร์ทเครื่องฟันแล้วนะครับ
จะทำหรือยัง
ก็ อ่า
โอ้ย
อุ้ย ระวังนะ
เอาข้ามเทิงมาข้าม
ไอ้ลิขสิทธิ์ไอ้
พี่เบน
เข้มพร้อมบ่
เออ ปีนี้เราใส่รถเคน
ฟาด
อ่า
อันนี้จ้างมาส่วนตัว
เสียงไม่เบนเปิดให้ไงลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าก่อนลูก
เอา
อลิสสวัสสวัสดี
กลัวไหมลูกอลิสกลัวไหมกลัวไหม
รถจักรยานนี้ผมซื้อให้น้องใหม่ก็ได้นะ
เสียงอะไรลุงเสียงอะไร เขาอยากให้เปิดเสียงแป๊บนึงนะลูก อืม อืมนี่ค่ะ อากาศก็ดีค่ะ พี่น้องลมเย็นๆอืมยังไงกลับมาพอกันได้ค่ะมื้อแลงอย่าเดินออกมาลูกมันร้อน
ไปแม่ไปกินข้าวแกงต้มมาไปน้องตนไป
ค่ะแล้วคลิปนี้ฝากไว้ตามนี้นะคะ
ไม่เอาไม่เอา